ทุกคนครับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเปิดประตูสู่ PowerPivot จากสูตรธรรมดาสู่โมเดลข้อมูล ไม่ต้อง Lookup แค่เชื่อมตารางครับ ในส่วนเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามผมมาได้เลยครับ จากข้อมูล สาม ตารางนี้ต้องการดูรายงานสรุป Sum of Bonus by เพศและจังหวัด นี่คือตารางที่ หนึ่ง ตารางพนักงาน ตารางที่ สอง ตารางเพศ และก็ตารางที่ สาม ตารางจังหวัดครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือนำเอา สาม ตารางนี้ไปสรุปออกไปเป็น หนึ่ง ตารางแบบนี้ครับ นี่คือตารางของจังหวัดทุกคน และนี่คือตารางเพศ และสุดท้ายโบนัสตรงนี้ก็คือตารางพนักงานนั่นเอง เริ่มต้นทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ก็เลือกแบบนี้สิ บางคนก็เริ่มเลยครับ ลุยกันไปเลยเลือกแบบนี้ได้ไหม สาม ตารางที่กระจายกันอยู่แบบนี้แล้วจิ้มต่อไปที่ Insert Pivot Table ธรรมดาที่ผมคุ้นเคยปั๊บ หลังจากนั้นทุกคนมาลุ้นกันดูผมตอบโอเคปุ๊บ อ่า Excel เขาโวยวายทุกคน ที่เขาโวยวายเพราะอะไรครับ เพราะเนื่องจากว่า Pivot Table ธรรมดาที่ผมใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้ เขา support แค่ หนึ่ง ตารางเท่านั้น แต่ตอนนี้ผมเลือก หนึ่ง ตาราง สอง ตาราง สาม ตาราง นั่นก็เลยเป็นที่มาของปัญหานี้ถ้าเจอแบบนี้ผมต้องตอบโอเค และนี่ก็คือเหตุผลของปุ่ม Cancel ทุกคนครับ ปั๊บแบบนี้ บางคนบอกว่าอาจารย์ครับที่มันไม่ได้เมื่อกี้เพราะอาจารย์ไปเลือกชื่อตารางที่มีการ merge cell อยู่อาจารย์ต้องเลือกหัวตารางเพียงอย่างเดียวเท่านี้สิ ผมลองให้ดูอีกครั้งครับ ไม่ละความพยายามกันไปแบบนี้ นี่คือ อี สี่สิบเอ็ด แล้วผมไปต่อที่ Insert Pivot Table ธรรมดาตรงนี้ปั๊บ และผมมีความหวังว่าจะได้หลังจากนั้นผมตอบโอเคปุ๊บ สิ้นหวังอีกครั้งทุกคนครับ ผมโอเค cancel ผมยอมแพ้แล้วครับ แสดงว่าถ้าเกิดผมต้องการ insert pivot table ธรรมดาให้ได้เนี่ยผมต้องยุบให้เหลือ หนึ่ง ตารางจริงไหมอย่างเช่นมาตั้งข้อสังเกตที่รหัสเพศตรงนี้ หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ หนึ่ง ก็คือชาย สอง ก็คือหญิง บางคนเริ่มปิ๊งไอเดียก็คืออะไรครับ Copy มาเลยนี่คือชายโอเคไหมครับ แล้วก็นี่คือหญิงอ่ะก๊อปมาแบบนี้ ดีเหมือนกันจะได้มีงานทำทั้งวันเยี่ยมมากทุกคนครับ บางคนบอกว่าตรงนั้นมัน manual เกินไปขอเป็นสูตรได้ไหมครับคล้ายคลับคลาว่าใช้ if ได้ แต่บางทีก็ลืมไส้ในไปแล้ว บางคนก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าเพื่อนเคยสอน VLOOKUP บ้างละ XLOOKUP บ้างละแต่ประเด็นก็คือลืมไส้ในไปหมดแล้ว สรุปสั้นๆก็คือลืมทุกอย่างไปแล้วในชีวิต อาจารย์ครับ แล้วถ้าเกิดผมลืมทุกอย่างไปหมดแล้ว หรือผมไม่ต้องการเขียนสูตร if VLOOKUP XLOOKUP อะไรเทือกนั้น พอจะมีวิธีไหมที่จะนำเอา สาม ตารางนี้ไปทำ Pivot Table คำตอบมีครับ แต่ทุกคนต้องตั้งข้อสังเกตดูดีๆ step แรกครับ มีแท็บเครื่องมือ Power Pivot หรือยัง ถ้ายังไม่มีเชิญคลิกไปที่ไฟล์ แล้วตามด้วย Option หลังจากนั้นเล็งไปที่คำว่า Add in จิ้มเข้าไป แล้วตามต่อที่ Manage ตรงนี้คลิกเลือกคำว่า Com Add in ผมซูมให้ทุกคนเห็นกันแบบจะๆแบบนี้ครับ หลังจากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม Go หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ ตั้งข้อสังเกตผมติ๊กเลือก Microsoft PowerPivot for Excel ใช้งานได้ตั้งแต่เวอร์ชัน Excel สอง ศูนย์หนึ่งสาม เป็นต้นไปเลยครับ ถ้าของใครใช้เป็นเวอร์ชันสองพันสิบ ก็ต้องไปหาดาวน์โหลดบนเว็บไซต์เอาเอง นี่คือประเด็นตั้งข้อสังเกต step ที่ หนึ่ง หลังจากนั้นก่อนที่ผมจะโอเค ทุกคนตั้งข้อสังเกตแถวนี้ดีๆ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เรียบร้อยครับ PowerPivot มาเยือนแล้วครับ หลังจากนั้นเราจะนำเอาตารางของเรา add เข้าไปใน PowerPivot ครั้งละ หนึ่ง ตาราง ผมขอเริ่มต้นที่ตารางพนักงานคลุกวงในเข้าไปสักหนึ่งช่อง หลังจากนั้นเล็งไปที่ PowerPivot ทุกคนพอเดาได้อยู่แล้ว ผมน่าจะจิ้มไปที่ปุ่มไหนครับ Manage ไม่ใช่ทุกคน Add to Data Model หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ หลังจากนั้นก็ถามเราว่ามีหัวไหม มีทุกคนครับตามนี้ผมตอบโอเคปั๊บ ตั้งข้อสังเกตอย่ากระพริบตา จากหน้าบ้านของ Excel เมื่อกี้มาเป็นหลังบ้านหมายถึง PowerPivot เรียบร้อยครับ ลองตั้งข้อสังเกตแถบด้านล่างตรงนี้ตั้งชื่อว่า Table หนึ่ง อัตโนมัติ อาจารย์ครับผมอยากจะเปลี่ยนเป็นคำว่าตารางพนักงานได้ไหม ได้ดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นผมก็พิมพ์เป็นคำว่าตารางพนักงานก็ได้ถูกต้องไหมครับ จัดไปได้เลยทุกคน อย่าลืม Enter ดังๆ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เรียบร้อยนี่คือตารางพนักงาน หลังจากนั้นผมจะกลับไปที่ Excel ทุกคนตั้งข้อสังเกตดูไอคอนครับ ผมควรเล็งไปที่ไอคอนนี้ใช่หรือไม่ ไม่ต้องใช้ความจำใช้การสังเกตล้วนๆทุกคนครับแล้วจิ้มไปเลย กลับมาที่หน้าบ้าน Excel เรียบร้อยแปลงไปเป็นตารางและ add เข้าสู่ PowerPivot เรียบร้อย ผมมีกี่ตารางก็ไปต่อครับ อย่างเช่นตารางที่ สอง ตารางเพศตรงนี้ ผมจิ้มไปที่ PowerPivot Add to Data Model มีหัวตอบโอเคปั๊บ หลังจากนั้นตั้งข้อสังเกตจะได้เป็นแท็บที่ สอง Table สอง ดับเบิลคลิกเข้าไป ตั้งชื่อว่าเป็นตารางเพศตามนั้นแล้วกัน Enter ดังๆอีกครั้งปั๊บ จบตารางที่ สอง กลับสู่ Excel เล็งที่ไอคอน Excel จิ้มปุ๊บ นี่คือหน้าบ้านของเราเป็น Excel หลังบ้านเป็น PowerPivot ตารางสุดท้ายผมคลิกวงในคลุกวงในเข้าไปสักหนึ่งช่อง ตามด้วย PowerPivot Add to Data Model ตอบโอเค แล้วดับเบิลคลิกไปที่ Table สาม เปลี่ยนไปเป็นคำว่าตารางจังหวัดตามนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อย Enter ปั๊บ นี่คือ step ที่ สอง Add ตารางของเราเข้าสู่ Data Model ของ PowerPivot ต่อไป step ที่ สาม ทุกคนตั้งข้อสังเกตดูแถวแถวนี้ ทุกคนคิดว่าผมควรจะคลิกไปที่ปุ่มไหนดี เยี่ยมมาก นี่ไงทุกคน สาม ตารางก็ได้แต่ต้องเชื่อมเข้าหากันให้ได้แบบนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยนำไปทำ Pivot Table แสดงว่า step ที่ สาม ผมเล็งไปที่คำว่า Diagram View แล้วจิ้มลงไปหนึ่งทีหนึ่งสองสามปั๊บ หลังจากที่ผมได้ Diagram View เสร็จแล้วทุกคนตั้งข้อสังเกตซุกซนได้ครับ ขยับได้ยืดได้แบบนี้ เช่นเดียวกันอันนี้ก็ย้ายได้ อันนี้ก็ย้ายได้ย้ายได้ซุกซนนิดหนึ่งทุกคนครับ ถือว่าเป็นการวอร์มเมาส์ของเราแล้วกันหลังจากนั้นตั้งข้อสังเกตตรงไหนต่อ เราจะเอาสามตารางนี้เชื่อมเข้าหากันถูกต้องไหมครับ เทคนิคที่ผมใช้ส่วนตัวก็คือจะมีกี่ตารางก็แล้วแต่แต่เราตั้งข้อสังเกตครั้งละสองตาราง หลังจากนั้นดูซิมีอะไรเป็นตัวเชื่อมอย่างเช่นรหัสเพศคงไม่มีใครเอารหัสเพศไปใส่กับรหัสจังหวัดไอ้นี่มั่วถูกต้องไหมครับ เห็นไหมครับ เทคนิคของผมก็คือตั้งข้อสังเกตไม่ต้องจำ หลังจากนั้นผมเล็งอยู่ที่รหัสเพศซ้ายมือตรงนี้ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากไปปล่อยที่คำว่ารหัสเพศหนึ่ง สอง สามปั๊บปล่อยเมาส์เสร็จเรียบร้อยสองตารางนี้เชื่อมเข้าหากันเสร็จแล้ว ต่อไปตารางจังหวัดกับตารางพนักงาน เราก็โฟกัสครั้งละสองตารางอีกครั้ง รหัสจังหวัดถูกต้องไหมครับ ทุกคนไม่ต้องคิดเยอะครับ เล็งไปที่รหัสจังหวัดตรงไหนก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่นลากไปปล่อยหนึ่ง สอง สามปั๊บเห็นไหมครับ หลังจากนั้นผมก็ชี้เรียนรู้จากการชี้เห็นไหม survey ดูซิร่องรอยของเขา อาจารย์ครับถ้าเกิดผมต้องการเอาเส้นความสัมพันธ์ตรงนี้ออกได้ไหม บางคนก็ซุกซนแบบนี้ครับ อาจารย์ครับมันไม่ยอมขาดครับอาจารย์ทำอย่างไรดี ไม่ใช่ทำอย่างนี้ครับ ทุกคนต้องเล็งไปที่เส้นตรงนี้แล้วคลิกขวาตาม หลังจากนั้นเลือกคำว่า delete แล้ว delete from model ปั๊บ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่รหัสจังหวัดไปชนกับรหัสจังหวัดแล้วปล่อยเมาส์ปั๊บ เห็นไหมครับ step ที่สาม ง่ายๆเพียงเท่านี้ขอเพียงตั้งข้อสังเกตใช้เมาส์ลากแล้วปล่อยจบข่าว แล้วทุกคนครับสิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือหลังจากที่เราเชื่อมตารางทั้งสามเข้าด้วยกันจบแล้วเนี่ย PowerPivot เขาจะมองว่านี่ก็คือยุบให้เหลือหนึ่งตารางนั่นเองแสดงว่าผมพร้อมที่จะนำไปทำ Pivot Table แล้วถูกต้องไหมครับ และถ้าทุกคนตั้งข้อสังเกตดูดีๆครับ ใน PowerPivot เขาก็จะมีปุ่ม Pivot Table เช่นกัน หมายถึงผลลัพธ์ได้เหมือนกับหน้าบ้าน Excel เลยครับ แต่บางคนบอกว่าอาจารย์ผมไม่คุ้นชินกับตรงนี้ ผมขอกลับไปที่ Excel ได้ไหมอ่ะผมเล็งไปที่ไอคอน Excel จิ้มลงไป หลังจากนั้นผมสามารถ New Worksheet ได้เลย ทุกคนก็จินตนาการว่า PowerPivot เป็นหลังบ้านเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะนำเอาสามตารางที่เชื่อมกันเมื่อกี้แหละครับ มาทำเป็น Pivot Table ต่อ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมายตรงนี้เอาละขั้นตอนที่สี่ก็เลยเป็นที่มาของ Insert แต่เราอย่าจิ้มเข้าไปตรงนี้ครับ เราคลิกไปที่หัวลูกศรทิ่มลงตรงนี้แล้วจิ้มลงไป ตรงนี้ผมคงไม่ต้องบอกทุกคนเดาได้ from data model ของ PowerPivot นั่นเองครับ เอาหลังบ้านมาโชว์หน้าบ้านด้วย Pivot Table เพื่อสรุปนั่นเอง นั่นคือสามตารางที่เชื่อมเข้าหากัน ถือว่ายุบให้เหลือหนึ่งตารางเรียบร้อยโดยที่ไม่ต้องเขียนสูตรครับและนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายทำรายงานสรุป from data model หลังจากนั้นผมจะ new worksheet อีกทีก็ได้แล้วแต่ชีวิตจริงไหมครับ แล้วตอบโอเคปั๊บ นี่ทุกคนตั้งข้อสังเกตขวามือครับ เริ่มต้นผมสนใจที่ตารางจังหวัด ผมคลิกลงไปแล้วเลือกเฉพาะอะไรครับ จังหวัด หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ ง่ ง่ายๆ สบายๆ แบบนี้เลยครับ ต่อไปผมอยากได้อะไรต่อครับ ตารางเพศ ผมก็ติ๊กเลือกตรงนี้ตารางเพศ แล้วลากไปปล่อยที่คอลัมน์ นั่นคือพื้นฐาน Pivot Table ธรรมดาก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นเอง นี่คือเพศจากตารางเพศ และสุดท้ายตัวเลขโบนัสอยู่ที่ตารางพนักงานผมคลิกลงไป ขอเลื่อนไปหาคำว่าโบนัส แล้วติ๊กเลือกก็ได้หนึ่ง สอง สามปั๊บ รายงานของเราเสร็จเรียบร้อย อาจารย์ครับแล้วผมจะมั่นใจในผลลัพธ์ได้ไหมคำตอบก็คือ Certified by ท่านบิลเกตครับ ใช้งานได้แน่นอนนั่นเองทุกคน หลังจากนั้นผมขอเลือกตาราง Pivot Table ตรงนี้ ขอคลิกขวา Copy แล้วกัน หลังจากนั้นผมขอคลิกไปที่ชีตซ้ายมือสุด สาม Table ตรงนี้แล้วทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะนำมาวางใกล้ๆแถวๆนี้เพื่อตั้งข้อสังเกตโอเคมาผมคลิกลงไปใน แอล สิบสาม Ctrl V ปั๊บทำไมอาจารย์เอามาแปะตรงนี้เพื่อผมอยากให้ทุกคนเห็นว่านี่ครับ ต้นฉบับของเรากรุงเทพถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง แต่รายการที่ สอง ผมอยากได้ตามนี้ทุกคนครับ ผมอยากให้รายชื่อจังหวัดใน Pivot Table ของผมตรงนี้เหมือนกับต้นฉบับของข้อมูลดิบตารางจังหวัดตรงนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ เยี่ยมมากตามผมมาได้เลย ทุกคนคลิกไปที่ Table Design ไม่ใช่ Power Pivot หลังจากนั้นไปที่ Manage ปั๊บ แล้วไปต่อที่คำว่า Data View ปุ๊บ ตั้งข้อสังเกตตอนนี้เราสนใจตารางพนักงานตารางเพศหรือว่าตารางจังหวัดครับ ตารางจังหวัด เป้าหมายอยู่ที่จังหวัด เป้าหมายอยู่ที่ไหนผมเลือกที่นั่น แล้วคลิกไปที่แท็บ Home ตรงนี้ หลังจากนั้นทุกคนเจอคำว่า Sort by ไหมครับ แสดงว่าเป้าหมายของเราเราจะ Sort by นั่นเอง Sort by รหัสจังหวัดครับ ผมจิ้มเข้าไปที่ Sort by เสร็จปั๊บ หลังจากนั้น by ตรงนี้ทุกคนก็เลือกเป็นคำว่าอะไรครับ รหัสจังหวัดเป็นตัวเดินเรื่องนั่นเอง นี่คือความมหัศจรรย์ของการซอสทุกคนค่อยๆตั้งข้อสังเกตเรียนรู้เรียนแบบได้เลยครับ ตามนี้ครับ หลังจากนั้นผมคลิกโอเค อาจารย์ครับแล้วผมจะดูผลลัพธ์ได้ที่ไหนทุกคนก็กลับไปที่หน้าบ้านของเราไอคอน Excel จิ้มเข้าไป เห็นไหมครับ ถ้าไกลกระพริบตาเมื่อกี้ก็ดูไม่ทันเลยครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Sort by เขาจัดให้เราเรียบร้อย สุดๆกันไปเลยครับ หลังจากที่ผมทำรายงานสรุปเสร็จแล้วเนี่ยผมสามารถไปใช้งานเครื่องมือเดิมๆได้อีกครั้ง อย่างเช่น Pivot Table Analyze แล้วเล็งไปที่คำว่า Insert Slicer จิ้มเข้าไปปั๊บ ตรงนี้ผมขอเลือกเป็นคำว่าจังหวัดตรงนี้โอเคไหมครับ แล้วจิ้มโอเคปั๊บ นี่ทุกคนดูสิกรุงเทพปทุมธานีสมุทรปราการนนทบุรีเอามาใช้งานต่อที่ slicer ได้ด้วย นี่คือการใช้งานเดิมๆก็ยังใช้งานต่อได้นั่นเอง หรือแม้กระทั่งผมจะสร้างกราฟถูกต้องไหมครับ ผมก็เลือกลงไปช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ แล้วคลิกไปที่ Insert ก็ได้ครับ ขอเป็นกราฟ ขอเป็นอันแรกแล้วกันนะ ทู ดี Column ที่เหลือก็ทบทวนการใช้งานเดิมๆครับ ไม่อยากได้ปุ่มสีเทาๆเทือกนี้ทุกคนก็เล็งแล้วคลิกขวาใช่ไหมหลังจากนั้นขอ Hide All Field หนึ่ง สอง สาม ปั๊บเรียบร้อย สุดท้ายผมจะพาทุกคนไปดูในกรณีที่เรามีการอัปเดตข้อมูลอย่างเช่นผมกลับมาที่ตารางข้อมูลดิบตารางพนักงาน ผมขอลองเพิ่มข้อมูลเข้ามาเป็น อี สี่สิบสอง ขอใส่เป็น เอ็กซ์ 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 แบบนี้ ขอใส่เป็น หนึ่ง ขอใส่เป็น หนึ่ง นั่นก็คือชายกรุงเทพถูกต้องไหมครับ และขอใส่ตรงนี้เป็นสัก หนึ่งแสนแล้วกัน โอเค เพื่อไปดูว่าเดี๋ยวตัวเลขที่เราเพิ่มเข้ามา หนึ่งแสนเนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาในตารางสรุปของเราไหมครับ มาดูกันต่อทุกคน นี่ตอนนี้ตารางสรุปของเราเป็น หกแปดเจ็ด อยู่ใช่ไหมผมลองคลิกขวาใช้งานธรรมดาแบบนี้ได้เลยครับ แล้วเลือกคำสั่ง refresh หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยผมปิดขวามือเห็นไหมครับ จาก หกแปด เมื่อคลิกกลายเป็น หกเก้าเจ็ด เรียบร้อย สรุปว่าหลังจากนั้นก็ใช้งานต่อได้เหมือนเดิมเลยครับ มาถึงตรงนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนเห็นภาพแรกชัดเจนครับ PowerPivot First Impression ผมขอสรุปง่ายๆด้วย Key Message สอง บรรทัดตรงนี้ครับ ถ้าเราใช้ Pivot Table ธรรมดาต้องรวมข้อมูลด้วยสูตรก่อนอย่างเช่น VLOOKUP XLOOKUP ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมใช้เป็น PowerPivot ผมแค่เชื่อมตารางแล้วลาก field หรือว่าคอลัมน์ที่ต้องการสรุปได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ใช้งาน Pivot Table ธรรมดาทำรายงานสรุปต่อได้เลย นี่คือไอเดียการเปิดประตูเข้าสู่ PowerPivot ทุกคนลองค่อยๆตั้งข้อสังเกตเรียนรู้เลียนแบบปรับตัวปรับใช้ลองผิดลองถูกได้เลยครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม